สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้จะมาเสนอสูตรหมักหมูนุ่มแบบใช้โซดานะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ทำสูตรหมักหมูนุ่มโดยใช้เบกกิ้งโซดาไว้แล้วนะคะ ซึ่งสูตรนั้นก็ได้หมูออกมานุ่มๆทุกคนติดใจ แต่ว่ามีหลายๆท่านที่บอกว่าไม่อยากจะได้เบกกิ้งโซดาเลย มีไหมสูตรที่สามารถทำโดยไม่ต้องใช้เบกกิ้งโซดา เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาหมักโดยใช้โซดากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเราจะใช้อะไรบ้างในครั้งนี้ค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราใช้หมูครึ่งกิโลนะคะ หมูนี่เราจะใช้ส่วนไหนก็ได้นะคะ แต่วันนี้ที่เราใช้จะเป็นส่วนของสะโพกนะคะ หมูครึ่งกิโลวันนี้เราก็นำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ซึ่งสูตรนี้นี่สามารถจะทำสุกี้ ทำหมูกระทะ หรือว่าจะเอาไป ผัดกระเพราทอดกระเทียมได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อหมูวันนี้ที่เราใช้เราก็หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ อย่างแรกที่ใส่นะคะ ก็คือซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ สูตรนี้จะจำง่ายๆนะคะ เพราะว่าทุกอย่างก็จะ หนึ่งช้อนโต๊ะหมดนะคะ ยกเว้นน้ำตาลทราย ซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวแทนนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ แค่ครึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ถ้าเกิดว่าใช้เป็นน้ำตาลทรายนะคะ ก็คลุกเคล้าจนไม่ได้ยินเสียงกรอบแกรบของน้ำตาลทรายแล้วนะคะ ก็แสดงว่าเข้ากันดีแล้ว แต่ถ้าเกิดอย่างวันนี้ที่เราใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บก็คือดูว่าเขาละลายหมดแล้วนะคะ ก็ถือว่าเข้ากันได้ดีแล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะ ตอกไข่ลงไป หนึ่งฟองค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเช่นเดิมค่ะ โรยพริกไทยป่นนะคะ อันนี้นี่ใส่ตามความชอบเลย เมื่อดูว่าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ คราวนี้เราก็ใส่น้ำมันงาค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำมันงาเนี่ยสามารถใช้เป็นน้ำมันพืช น้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าวที่มีติดบ้านเนี่ยได้เลยค่ะ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ อย่างสุดท้ายที่เราจะใส่นะคะก็คือโซดานั่นเองค่ะ อันนี้ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นยี่ห้ออะไรนะคะ ใช้ได้ทุกยี่ห้อค่ะ แต่ว่าเคล็ดลับนะคะ ก็คือขอให้นำโซดาไปแช่เย็นจัดนะคะ ใส่ลงไปเนี่ยให้พอท่วมท่วมหมูนะคะ หมูครึ่งกิโลเนี่ยนะคะ ก็ประมาณเกือบเกือบครึ่งขวดอะค่ะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหมูเนี่ยมันก็จะดูดน้ำอันนี้เข้าไปในเนื้อหมูเองนะคะ หลังจากคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ อันนี้ก็ให้วางพักไว้ที่อุณหภูมิห้องแบบนี้เลยนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เมื่อหลังจากหนึ่งชั่วโมงนะคะ ที่เราวางพักไว้นะคะ พอครบหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เราอยากจะนำไปทำกับข้าวเลยก็สามารถทำได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ ทำในวันนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะแบ่งแช่ช่องฟรีซไว้เนี่ยก็จะอยู่ได้ สามถึงสี่ วันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูหน้าตา หมูนุ่มของเรานะคะ ที่เราหมักเอาไว้แล้วหนึ่งคืนนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ คือสูตรนี้นะคะ เราสามารถเก็บใส่ตู้เย็นแช่ช่องฟรีซได้ สามถึงสี่ วัน หรือว่ามากสุดก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ สูตรนี้นี่เราสามารถนำไปปิ้งย่างชาบูซุกี้หรือว่าทำเมนูอื่นๆได้นะคะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราจะลองนำมาทำเมนูหมูนุ่มผัดพริกขี้หนูสวนให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกสำหรับการทำเมนู ผัดพริกขี้หนูสวนนะคะ ก็คือโขลกพริกขี้หนู กับกระเทียมนะคะ อันนี้ปริมาณพริกหรือว่ากระเทียมเนี่ยก็ตามชอบเลยนะคะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ ก็แล้วแต่เลย โขลกให้พอแหลกๆนะคะ ค่ะระหว่างโขลกเราก็ ใส่เกลือป่นลงไป นิดหน่อยนะคะ โขลกพริกกับกระเทียมประมาณนี้นะคะ เทน้ำมันลงกระทะเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็เทพริกกับกระเทียมที่เราโขลกลงได้เลยค่ะ ผัดให้กระเทียมกับพริกหอมขึ้นมานะคะ จากนั้นก็นำหมูที่เราหมักไว้ เทลงผัดได้เลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนหมูสุกนะคะ ค่ะพอหมูสุกนะคะ คราวนี้ก็ปรุงรสได้เลยค่ะ เวลาปรุงรสเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปรุงให้รสจัดมาก เพราะว่า เอ่อในหมูเนี่ยเราได้หมักเครื่องปรุงไปอยู่แล้วนะคะ ก็ใส่เพียงแค่น้ำตาลกับซอสปรุงรสก็พอ นี่ค่ะจะเห็นว่า เนื้อหมูจะมีความนุ่มมากนะคะ ระหว่างนี้ก็สามารถชิมรสได้ตามต้องการนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดไฟเตรียมตักใส่จานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สูตรหมักหมูนุ่ม หมูนุ่มสูตรนี้นะคะ สามารถนำไปทำปิ้งย่างชาบูซุกี้ หรือว่าหมูกระทะ หรือว่าจะมาทำอาหารต่างๆได้นะคะ หลากหลายเมนูเลย เพียงแต่ว่าสูตรนี้อาจจะไม่นุ่มเท่า สูตรที่ใช้เบกกิ้งโซดานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านใดที่ไม่ชอบใช้เบกกิ้งโซดาก็สามารถนำสูตรนี้ไปทำได้เลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ